เอาใช่ไหม
กินไปคุยไปพี่น้องมาเด้อ ตำบักหุ่งจ้า
สวัสดี ปีใหม่ค่ะ Happy New Year นะคะ ตำบักหุ่งจ้า
ตำบักหุ่งย่ามเที่ยง ปีแรก
<laughs>
ปีแรกจ้ะเอาเป็นยังนี่ไปทางได้ลูกเจ้า
แคบหมูกับส้มตำ ขอนี่ค่ะ
ไว้ดิ พ่มดีไหม
ไปดีแล้วนะแสดงงานนะ ปวดไทย
กำมะลี
ปวดไทยเหรอฮะหมูสอนนะ
ส้มตำจ้า
กินแซ่บ
Beautiful Channel จ้า
แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้ววันใหม่
แอบแซ่บอีกแล้วคุณพักพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนกินต้ม คลิปแรกของปีนะคะ คลิปนี้มาอวยพร อวยพรพ่อแม่พี่น้อง
คุณน่ะ
อายุมั่นขวัญยืนนะคะ สวยไปด้วยกันจ้า ปีไหนๆก็ดี
อะไรลูกผักเหรอกินผักไหม ผักไหมวะสัน เดี๋ยวหาผักให้ออนลีก่อน อย่าเล่นอย่าเล่นอันนี้ผักเนี่ยไม่กินผักสีเขียวนะกินผักสีนี้ดีกว่านะ สีขาวเนี่ย
หนูจะมากินผักอีเลิศไม่ได้นะจ๊ะ
หนูชอบกินผัก <laughs> หนูอยากเห็นผักค่ะหนูเห็นแม่เห็นอ่ะ
ตำมังฮุงจ้ะ
โอ้
กุ้งหวานญี่ปุ่น
สีเขียวบ่ขมเดี๋ยวกินผักสีเขียวก็ขมแล้วเนาะ
เอาไว้ใส่ละผักอีเลิศ
นี่เด้อยู่ในกะละมัง
เอ้ากินแล้วผลรู้ทางถิ่มลง
ในกะละมัง เด้อ
กินแล้วก็ทิ้งลงทิ้งลงเนาะเจ้าเนาะ
เอ้าบ่แม่นเล่นนะนี่บ่แม่นมาเล่นนะนี่เขากินนะนี่
ทำไมต้องเล่นจ๊ะ
เขาเล่นจริงจังอ่ะเอ้าเขากินจริงจังนะเนี่ย ห่วย
ทำไมเจ้าเป็นอย่างนี้จ๊ะ
เพิ่นนี่เพิ่นรักหลีอยู่ในหัน พูดนะขมไหม
เอาจุดๆนี่
ให้ขม
เอาจุดๆไป
เอาจุ๊บๆไป จุ๊บๆไปอย่ากวน
จุดๆไปจ้ะ
เอาแม่เจ้าเอาแม่
จัดแม่
เอาแม่เอาแม่ถ้าเต้นไม่มากเลยเนี่ย
ฮิปฮอปฮิปฮอปมาฮิปฮอปมา
เจ้าถ้าเต้นไม่มากเนี่ยอย่าเด้อย่าเด้
พี่น้อง เห็นว่าเป็นดอกพี่น้องเลยออนลี่เป็นสิ ออนลี่ต้องจัดนะเนี่ย เฮ้ยยังไม่จับนุ่มในของคุณ โอ้ยมันเก่งเอง
กินแล้วใหญ่
ลูกคน
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเอาแมนทั้งใหญ่ทั้งหยังก็ผู้หญิงอะไร
โอ้ย มันเรื่องอะไร
ทั้งใหญ่ทั้งดื้อ ออนลี่ จะมาจิ้มจิ้มยังบ่รู้เรื่องอ่ะ
การ์ตูนมดแดง ที่ไม่มดแดง ให้เปิดการ์ตูนให้พี่น้อง
มือเย็นจ่อยๆอยู่มานี่
ให้เปิดการ์ตูนให้
เอาของมาม่าไปทำไมเนี่ยหนูไม่กินหนูนั่งดีๆลูก
พูดยังไม่เป็น
พูดไม่เป็นแต่ก่อกวน
เมื่อนี่สิเอาจุงเอา
กวนชาวบ้านชาวช่องได้ดีมากเลย
ตำย่ำไหนแสบย่ำนั่นพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ แซ่บวันที่1จ้า ข้าวปุ้นจ้า
เมื่อคืนเห็นอาหารญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ยอาหารมงคล
ข้าวปุ้นแน่แล้วก็จิ้มจุ่มแน่ จุ่มใส่หม้อเอา
ขาดพริกเนี่ยมาขาดพริกปาดแดก เหมือนว่าจะเป็นลม
ต้อนรับปีใหม่ เมื่อคืนก็ส่งวันที่31ก็ส่งท้ายปีเก่า ก็กินส้มตำต้อนรับปีใหม่ก็กิน จิ้มจุ่ม
แต่วันนี้มันเป็นปีประจำแล้วเนาะ ตอนนี้มันปีธรรมดาแล้วมันบ้าเนี่ย <laughs> ลงตัวแล้ว อยู่ตัวแล้ว
คนไทยว่าเนี่ย พุชมาม่าโอ้ซื้อยังก่อนเนี่ย พุชมาม่าพุชมาม่า คนญี่ปุ่น
หยุดงานยาวไปพี่น้องเลย
บัวบัว
หยุดงานยาวไป
หยุดยาว คนญี่ปุ่นหยุดยาว10 วันเลยค่ะ
นับแต่นี้ก็กินตลอด
คนไทยเฮาก็ออกนอกประเทศกลับบ้านเนาะไปเมืองไทยก็เยอะแยะอยู่ ลูกท่านใหญ่ว่าท่านอยากเมื่อดอก กลับเมษาก็ได้เนาะฤดูร้อน
ได้
ปีใหม่มันก็หนาวอ่ะไปอยู่ไสก็หนาวอ่ะจ้าเมื่อคืนก็หนาว
เมษาดีที่สุด
หนาวคัก มกรา
เขากลับเดือนสี่อะฝนตก
มกราหนาวกุมภาหนาวเมษาร้อนเนาะ
กลับเดือนสี่ฝนตกบ่ไหว
ฤดูร้อนเรายังไงก็ได้ไงเราสู้อ่ะ ปีนี้ไม่ได้กลับบ้านไม่เป็นไรแต่ได้กินอะไรทุกอย่างเหมือนเมืองไทยเลยอ่ะ
มีเบิดเนาะเดี๋ยวเนาะ
กินส้มตำก๋วยเตี๋ยว อยู่ญี่ปุ่นนี่แหละจ้า
มีหมดทุกอย่างจ้ะ ไม่ต้องกลับ โควิดเยอะ
<laughs> เราก็คุยกับทางบ้านเอา ปีใหม่โควิดกันยังหลายอยู่
คิดแต่ว่าผักเหี่ยวไปนะ
ผักมันก็รอคน
ไปอีเลิศ
รอคนกิน หลายมื้อหลายก็เหี่ยว <laughs> ซื้อมา3-4มื้ออะ ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น2-3 มื้อบ่เสียเนาะ
ข้าวปุ้นมันหนาวเนาะอากาศมันหนาวเย็นจ่อยๆอยู่เนี่ย บ่ได้เข้าตู้เย็นเย็นจ่อยๆอยู่เนี่ย ข้าวปุ้นมันก็ บ่เป็นหยัง
โชคดีปีใหม่จ้าผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้
กินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อวันที่1เอาฤกษ์เอาชัย
ไม่เริ่มบอกข่าวให้ฟังตัว
มีความสุขหลายๆเด้อจ้า
จะบ่ได้เบิ่งบ่ข่าวมื้อนั้น ข้างบ้านฆ่ากันนะ
ไสล่ะ
ประเทศญี่ปุ่นก็บ่น้อยหน้าเมืองไทยเด้อจ้าฆ่ากันข้างบ้าน
เอา
เอ้าสิมากดออดนั่นเด้จักมีหยัง
คือกัน มันมื้อใดนี่นะ
พอเป็นฝรั่ง
พ่อเป็นฝรั่ง
อเมริกาได้เมียญี่ปุ่น
เออ
ข้างบ้าน
เออ
ข้างถัดกันไป บ่แม่นข้างใกล้ดอก
เออ
มากดออด ตอนนี้มันยังบ่ทันเว้าอยู่ในมื้อคืนถามภูเก็ตอยู่
เป็นหยัง
มันบ่ทันเว้าว่าเป็นหยัง พอกดเข้ามามันเอาค้อนตีหัวผัวเมียตาย
ตีหัวเมียตาย
พอดีลูกเขาตีเบิดผัวเมียพอดีลูกสาวเขามาเที่ยวหาคือกันลูกผสมงามงาม
เออเขามาเยี่ยมอ๋อ
เขามาเยี่ยมแม่เขา
เออ
มันก็ตีเขามันก็เอาค้อนทุบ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 
อุ๊ย
ค้อน
สรุปตายจักคนเนี่ย
ตายสามคนพ่อแม่ลูก
โอ๊ย
อืม
มันเป็นผัวบ่ฝรั่งเป็นผัว
อาทิตย์บางหัน
โอ้พี่น้องเอ้ยผู้ใดได้ผัวฝรั่ง
อาทิตย์บางหันว่าเป็นฝรั่งนะญี่ปุ่น
แน่ก็เว้าดีๆแน่
อ้าวญี่ปุ่นข้างบ้านมาฆ่าครอบครัวฝรั่ง
อ๋อญี่ปุ่นข้างบ้านมาฆ่าครอบครัวฝรั่ง
อ้าว
เอ้าแม่นหยังน้อบาดเนี่ย
ผัวเขาเป็นฝรั่งเมียเป็นญี่ปุ่น
มื้อคืนเนี่ยข่าวมื้อคืนเนี่ย
บ่อาทิตย์นี่ละ
โอ๊ย
ก่อนปีใหม่นี่26 27นี่
เออด้วยสาเหตุหยังบ่รู้
มันบ่เว้า คนนั้นฆาตกรนั่น40 ปีผู้ชาย
ญี่ปุ่นบ่ทันคาดคั้นบ่เดี๋ยวนี้ว่าเพราะอิหยัง
มันบ่ทันเว้า เพียงแต่ว่ามันอยู่บ้านหลังถัดไป
คนญี่ปุ่นมาฆ่าฝรั่ง
มันมากดห้องหน้าบ้านเนี่ยปี้ปอปี้ปอเนี่ยเขาก็ว่ามาอะไรครับ
โอ๊ย โรคจิต
ใครเดี๋ยวถามกัน
ฆาตกรเนาะ
เออมันก็เลยว่าเป็นผู้นั้นผู้นี้ล่ะ
อุ๊ย นี่แหละมักส่งของบ่อยๆเนี่ย
เขามามันขาเลย
สิระงับแล้วบ่เอาของบ่ให้ผู้ใดมาส่งหยังเดะเนี่ย
เผอิญว่าเมื่อนั้นลูกเขามาเออวันคริสต์มาส
อืมอืม
24
อืม
อ่า
โอ๊ยมันเป็นโรคจิตอิจฉาเขาบ่เขากำลังสิคริสต์มาสกันบ่
อืม วัน24 25
ฝรั่งเขาสร้างความอบอุ่นให้กันนะ
อืมอืม ฆ่าตาย
อิจฉาข้างบ้านเดะนี่เนาะ สิเล็งมาบ่นสิเล็งมานานแล้วเดะนี่เนาะ
โรคจิตน่ะ
หรือไปแอบมักเมียเขาบ่
บ่ฮู้
เอ้าข้างบ้าน
แต่ว่าลูกผสมงามงาม
อุ๊ยตาย้านเนาะเว้าเรื่องญี่ปุ่นมันเฮ็ดงานหลายลางเทื่อมันก็จิตเดะ
อืม ลูกเขางามว่าซั่น
มันเป็นคนมันมีเมียมีลูกบ่ล่ะหมอเนี่ย
30 กว่าปีผู้หญิงน่ะลูกเขา
ผู้หญิงมันมาฆ่าเขานั่นมันคนอายุเท่าใด
แต่หัวมันน่ะ 40 40กว่า
ว้าย40ยังอายุบ่หลายเดะเนี่ย
อืม
โอ๊ยอยู่ไสก็คือกันเบิดเนาะ
อืม
ดวงสิโดนแหม ครอบครัวเขาอยู่ดีมีความสุขก็ถูกอันคนมาฆ่านี่เนาะมันก็งงเดะเนาะถ้ามีเรื่องระหองระแหงกันเอารถมาขับรถปาดหน้าจอดรถอันขวางทาง
ค่ะครับอืม
อันกินพื้นที่กันจั่งซี้เออมีเรื่องกันมาก่อนมันก็มีสาเหตุอันนี้สาเหตุอิหยังล่ะวะ
บ่มีสาเหตุอิหยังบ่ทันเว้า
โอ้ย
มันยังบ่พบ
อย่าว่าแต่เรื่องอันอยู่ซื่อๆมันก็ถือค้อนมาทุบอะมีลูกนงลูกน้อยก็ต้องระวังนี่ไปไสมาไสเนี่ย มื้อนั้นไปอัน ไปย่าง ไปย่างไสเดี๋ยวเด้อ
ระวัง
ไปย่างซื้อของอยู่ไส
ระวังให้ดี อย่าเปิดมั่วนะจ๊ะ เปิดมั่วไม่ได้นะจ๊ะ
ไปย่างซื้อของกับออนลีกับไผน้อเดี๋ยวเด้อซื้อของให้ออนลีอยู่ไสน้อกับอาจารย์บ่น้อบ่แม่นบ่
จันเกียรติเท่านั้นล่ะจะได้ไปกับไผส่วน
โอ๊ยไปกับน้าพอดีน้าอยู่แผนกอันเสื้อผ้าหนูไปเข้าร้านแฮกเอ็นโอ้หนูไปคนเดียวหนู
อืม
อันอีตาเฒ่าๆย่างมามายิ้มแห่ๆใส่ออลลี่แล้วมาเฮ็ดจั่งซี้หนูละเหลียวมึงหน้าเลยอ้ายกูแม่นแน่เพิ่นว่าขอโทษนะเพิ่นว่าหนูเหลียวมึงหน้าเจ้าเป็นไผนี่มาไอ้แล้วมา
อืม อืมอืม มาหยอกลูกเฮา
น่ารักจั่งซั้นจั่งซี้มาหยอกลูกข้อยเออข้อยก็หยอกเป็นตาย้านเอ
น่าญี่ปุ่นเขามาสิหยอก เขาบ่หยอกหน้าเนี่ยเขายิ้มใส่ซื่อ
อย่างมาแบบเฒ่าๆแน่เนาะมาทำท่าแบบพิลึกกึกกือแบบคือผีบ้ามาหยอกอันคือผีบ้าหลงมาจากไส
อืม ญี่ปุ่นเขาหยอกเขาหยอกกันแนมเบิ่งเขาแป๊บเดียว
ย่างวนเออย่างวนไปย่างไปแบบเร็วเดะแล้วก็วนมาอีกสองรอบข้อยสังเกตเบิ่งแล้วมาเฮ็ดแบบว่าอั่นอ้าแหมมาหยอกลูกข้อยข้อยละตกใจเอ้าแม่นหยังหั้นพ่อใหญ่อันนี้ซั้นดอกข้อยละอั่นเอาลูกข้อยออกมาจั่งซี้
เออ บ้านะ อืม บ้า อืม
ข้อยละว่าเอ้าแม่นหยังหั้นผู้ใดนี่อันโรคจิตหลายเนาะญี่ปุ่น
อันตราย
อันตรายเดะนี่มาหยอกเด็กน้อยคือบ่หยอกข้อยซั้นดอกข้อยเหลียวเบิ่งอะ ฮ้วยข้อยเป็นผู้ใหญ่ข้อยก็บ่แม่นคนเฒ่าเนาะ
หยอกเฮาก็บ่แม่นท่าคือกันเนาะ
คือบ่หยอกข้อย
ไว้ใจบ่ได้เด้อนี่
มาหยอกเด็กน้อยแล้วเฮ็ดทำท่าคันแข้วว้าย
ญี่ปุ่นบ่ค่อยมายุ่ง บ่ค่อยทักทายกันน่ะ
อืม
สิมาหยอกได้จั่งใดบ่จัก
อย่ามาใกล้นำเราก็บ่ทักทายเขาคือกันเพราะว่า
อืม
โรคจิตหลาย เราย้านเนาะ
อืม
ไปทำท่ารู้จักคุยนำแล้วจักอิหยังแหน่
กุ้งพี่น้องกุ้งหวานญี่ปุ่น
บ่อยากรู้จักแล้วก็โตไผโตมัน
ลืมเว้าสู่ฟัง
อยู่ไผอยู่มันบ่นับญาติ
กุ้งหวานญี่ปุ่นจ้า
ญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นเถาะ
ปีใหม่เพิ่นสิกินนี่ล่ะ
ฆ่ากันหลายนะจ้า
บ่แม่นดิบเด้อจ้านี่
ฆ่ากันก็มีเนาะโอ้
โอ้อันตราย
หลายอยู่ตั่วเรื่องฆ่ากันก็ดาย
พวกโรคจิต
เนาะ ต่างชาติฆ่าคนญี่ปุ่นแหน่คนญี่ปุ่นฆ่าต่างชาติแหน่เอ้าเอาเข้าไป
อืม อ่าหลายอย่างญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ต่างชาติหลาย
น่ากลัวเนาะ ย้านโดนลูกหลงอะนะ
อันนี้คน ญี่ปุ่นค่ะ
อยู่งอมๆแง้มๆเราก็บ่ไปยุ่งกับไผอะ
แซ่บจ้า
ย่างไปไสก็ระมัดระวังอะ ลางเทื่ออยู่ซื่อๆเราบ่ได้ต้องการแบบนั้นแต่จังหวะพอดีมันถือมีดแล่นเสียบแทงจั่งซี้ก็มีเยอะแยะ
เอ้ยแบบลายแท่งรถกับมี
เออ ว่างปีกายนี่ก็อิหยังอันจุด
พูดถึงพวกโรคจิตเนี่ย
ตอนโควิดหลายๆนั่นบักอันนั้นไปเฮ็ดงานผับงานบาร์หรือหยังล่ะแล้วมานั่งอยู่ในรถไฟแล้วสูบบุหรี่ทำท่านั่งคุย
อืม อ่า
แล้วทีนี้ก็ตาเสียงมึงผู้นั้นผู้นี้แล้วจุดไฟเผารถ
สิเผารถ
มันก็จุดกับไฟมันถืออยู่ในมือนะมันก็จุด
<laughs>
<coughs> จุดไฟเผารถไฟเนาะ
เออ
ไหม้จักห้องรึห้องสองห้อง
ไม่ห้องหนึ่งก็
เออแล่น
คนแตกหนีอ่ะ
คนอยู่หั้นแตกหนีเขาเหลียวเบิ่งอยู่
แบบนี้ก็มีเนาะโอ้
มันก็กวนว่ามองอะไรมึงเป็นว่ามีปัญหาอะไรว่าซั่นมันเว้าให้อะ อะไรลูก ซุปปูลูกเอานี่ล่ะแม่ลูก ออลลี่จะกินซุปเหรอ
อันนี้มาทางยายเร็ว
ออลลี่จะกินซุปเหรอ
มาทางยายมา
กินไหมล่ะ
เนี่ย
กินไหมลูก
มาทางยายมา
กินไหม
แสดง YouTube ให้ยายดูหน่อยเร็ว
กินไหม ซิมตุ่มตำบ่จักคำหนึ่ง
แซ่บกรอบ
อะไร โอ้อยากกินเหรอ
กรอบเนาะ มันคงนี่กรอบ
ฮือๆฮ่าๆอยู่เอานี่ เอาจะกินเนี่ย
มากินตรงนี้มา
สิซิมติ
เราเอามากินตรงนี้เอามากินให้ท่านผู้ชมดูหน่อยจ้า
ว้ายทำท่าเล่มแหมเห็นแม่เล่มก็เล่ม เล่มเส้นข้าวปุ้น
อยาก นั่นเล็กหน่อยก็ได้
<laughs> ปีใหม่ก็เลยแบบว่า เออ ขาดไม่ได้
ญี่ปุ่นเพิ่นกินเส้นจ้า
ขาดไม่ได้ซีมตำ
สิได้ยื่นยาวคือบ้านเฮานี่ล่ะ
เนี่ยอายุยืนยาว
ยื่นยาว
บอกเต็มๆเลย เออขาดบ่ได้ดอก ส้มตำเนี่ย บ่ยามมื้อเช้าก็ยามเที่ยงล่ะค่ะ อืม อืม อืม
กินเผ็ดบ่เก่งพี่น้องคอยกินไป
อืม ว่ามันใส่นะว่ามันบักพริกบ่เผ็ดเด้อว่า
ที่แรกที่ยังจัดคักเนี่ย
อืม พู้นน่ะเบิ่งเขาพู้นน่ะ พู้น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  อะไรลูก
อ้าว Happy birthday to you.
Happy birthday ลูก Happy New Year ลูก Happy New Year
Happy birthday
Birthday ผ่านมาแล้วคริสต์มาสก็ผ่านมาแล้ว ปีใหม่ตัวบัดเนี้ย
จัดทุกงานเลยนะจ๊ะ
Happy New Year
ทุกงานเลยนะจ๊ะเธอ
เอาทุกงานจ้ะ ช่วงนี้
เนี่ยช่วงนี้ฉันก็เลยอ้วนจ้ะ
ช่วงนี้สร้างสรรค์ ช่วงนี้มีอะไรก็สร้างสรรค์ไปก่อน
ฉันก็เลยอ้วนจ้ะ
นะลูกเอาเลยนะ
กาแฟไหมจ๊ะ
เอารีบไปโรงเรียนแล้วก็ตามโรงเรียนนะทีเนี้ยไม่ได้สร้างสรรค์บ่อยนะลูก
เดี๋ยวก็กาแฟเดี๋ยวก็ไวน์จ้ะ
กินหยังก็ได้กินเบิดอยู่กินอยู่เรือนนี่ล่ะ
กินอยู่เฮือนบ่ต้องไปไส
ตั้งแต่อยู่เรือนนี่ก็ยังย้านอยู่คนสิมากดออดนี่ต้องเบิ่งซะก่อนแล้วเปิดออกก็เอา
ไม่ไหวนะ
โรคจิตทั้งเอาค้อนทุบทั้งเอามีดมาแทงไล่แทงกันนี่ว้าย
มันก็เนี่ยปลอมเข้ามาเป็นอันพวกส่งของ
โอ้ยมันก็เป็นตาย้านเนาะสังคมเป็นตาอยู่ยากแล้วเด้อเนี่ย
ยากขึ้นทุกวันเหมือนกัน
มันใกล้ตัวเข้ามาทุกทีแล้วเนี่ย
ญี่ปุ่นก็ยุ่งยาก
ชนิดแบบเปิดประตูปั๊บแล้ว ถือค้อนตีเขาอะตีหัวตีตีแล้วโอ้ยตีตีตีมันเจ็บเนาะบ่
ก็มันสิเอาค้อนว่าญี่ปุ่นมันบ่มีปืนไว้มีปืน
เออใครตัวมันบ่เอามีด
เขาบ่ให้เอาปืนเขาใส่แต่มีดกับค้อนญี่ปุ่น
ทำ ถือมีดย่างมานำทางนี่คนเห็นเขาก็แจ้งตำรวจแล้วเด้
มันก็เลยต้องเอาค้อน
มัน อ๋อมันเอาค้อนมาทุบเพราะว่า เปิดประตูปั๊บมันสิได้ที่ตีเลยอะนะ
อืม
โอ้
มันเอาค้อน
ค้อนแบบนี้มันไม่หนาสามผุนบ่
โอ้ยค้อนตอกตะปูนี่ค้อน้
โอ ยไปค้อนเป็นเหล็กนะมันก็เจ็บแล้วเนาะมันก็ตายแล้วนะคน
ขวนนี่หมูนี่
ตีหัวมันเดี๋ยวก็แตกแล้วโอ้ย
แม่เพื่อสิตายเลือดล่ะอยู่ใส่เลือด
ตายละบาดเนี่ย เพื่อสิไปมีอันเพื่อสิไปแลนขัวเอาของมาตีมันท่านเนาะ
โอ้ยตายเบิดแล้วแล่นออกไปตายอยู่ข้างนอกประตูผู้หนึง้เด้
โอ ยญี่ปุ่นแห่งเป็นคน
เขาเจ้าแล่นออกไปขอความช่วยเหลืออยู่หน้าประตูบ้านผู้หนึงบ้านเขาเจ้าบ้านเป็นหลัง
โอ้ย เออ เราไปเคาะประตูน่ะอืม
บัดนี้มันทุบแล้วแล้วบ้านเนี่ยมันก็มีผู้บาดเจ็บอยู่ลูกสาวนี่ล่ะก็วิ่งออกไปหน้าประตู
เออแล้วอืม แล้วแลนเออแลนได้อยู่
มันก็วิ่งไปตามนำ
มีแลนออกเออมันก็แลนออกไปตามไปขานะ
เสียชีวิตอยู่โรงพยาบาล
เขาก็เลยจับบักนั้นได้
โอ้ยทุบยางคักเลย
โอ้ยมันคือสิตั้งใจเล็งหัวเลยเนาะทุบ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 เลยเนาะ
อืม อืม
ถ้าทุบแขนทุบขามันก็บ่เป็นหยังแล้วตั้งใจทุบหัวนี่นะกะโหลกหัวแตกนี่นะสองมัดเนี่ยมันลงน้ำหนักนี่ก็แตกก็ตายละซักแรกๆแล้ว
ตาย ตายตายอันตราย
โอ้ยตายแล้วตายแล้วไปไสมาไสเนี่ย
นี่ละจ้าชีวิตต่างประเทศ
แท็ก ซี่ก็ไว้ใจบ่ได้แล้วเด้ซุมื้อนี่ย้านแล้วเด้เนี่ย
เอามือฉันเมื่อน่ะกับแท็กซี่กันตัวฉันแหงนั่งผู้เดียว
เหลียวหน้าเหลียวหลังเด้เนาะเวลาย่างไปไสเนี่ย
มือเขาเมื่อน่ะ
บ้าๆบอๆก็มีอย่าสิไปอ่านว่าคนดี
ฮะ มือเขาเมื่อเอิ้นแท็กซี่ให้นั่นผู้เฒ่า
คนมันบ้ายาบ่
ผู้เฒ่าบ่เป็นหยังเนี่ยแต่ว่าเพิ่นแนมบ่เห็นทางจะเห็นทางอยู่เสมอว่า
มันกินยาบ่ฮึซุมื้อนี่มันเล่นยาบ่น้อ
หน้าตาดีเด้บักนั้น
มันเล่นยาบ่แล้วมันหลอนบ่ฮึ
อืม
เขาตรวจเจออิหยังแหน่อยู่บ่
หน้าตามันดีเด้บักนั้น
เขาตรวจร่างกายเจอหยังอยู่บ่เนี่ย
บ่เจอหยัง มันยังบ่ทันเว้ามันเป็นหยัง
เอ้าก็ยังว่าฆ่าอันนายกนั่นเด้ อยู่ข้างหลังสิซังเลาน่ะไปอยู่ข้างหลังแล้วยิงเออ
เออ น่ะน้อยญี่ปุ่นหลาย
ผลิตปืนออกมาเองนั่นน่ะข่าวหว่างปีกายเออ
หลายน้อยญี่ปุ่นเอาขา ผลิตตั้งหลายปีล่ะ
มันเป็นทหารนะ
มันลาออกที่มันซุ่ม
เออ วิธีเฮ็ดกระสุนปืนขึ้นมาเองอะมันบ่ไปซื้อน่ะมันเฮ็ดเองเป็นเนาะ
เอ้ย
เฮ็ดแนวไหนแนวไหนน่ะ
อะไร
คือบินลาเดนนี่ล่ะเนาะ โอ้ย เอาละระมัดระวังนะพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย ประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นก็อยู่ยากแล้วอะ ปีใหม่ปุ๊บก็มีเรื่อง มีข่าวร้ายเกิดขึ้นปั๊บเลยเป็นที่สะเทือนเขย่าขวัญคนในญี่ปุ่นอีกแล้ว
เอาเข้าห้องน้ำก่อน
มีหลายแบบหลายสไตล์ อย่าว่าแต่โรคโควิด
อุ้ยสวย
ฆ่ากันนี่ตายเร็วขนาดเลยโควิดก็ยังว่าไปโรงพยาบาลก่อนเนาะ กินยงกินยา พอได้เห็นหน้าพอได้ล่ำลาอยู่แต่ว่าไอ้ประเภทแบบว่า โรคจิตมาฆ่านี่โอ้ยมื้อเดียวเท่านั้นแหละบ่ได้ล่ำลาไปเลย บ่ไปเฮ็ดเขาเขาก็มาเฮ็ดเฮาเอา ชีวิตก็แขวนบนเส้นด้ายเนาะ อยู่ยากแล้ว
สวยมากไปสวัสดีวัดตัก
ไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังอะ
วายโอเคนะจ้าหลานพาเข้าห้องน้ำตัวนี้
แซ่บจ้ามื้อนี้โอเค
โอเคนะคะ
โอเคหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้า
ชีวิตญี่ปุ่น
วันนี้มาแวะทักทายแล้วก็กินอะไรกินส้มตำกันกินข้าวเช้ากัน อร่อยอร่อย
ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ
มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย